สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ลาวกันนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ ที่เราจะเอารถมาฝากนะคะ เขามีบริการไปส่งเราที่หน้าด่านด้วยนะคะ
หลังจากที่เราตรวจเอกสารเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีช่องจำหน่ายตั๋วนะคะ ก็ซื้อคนละ 35 บาทนะคะ ก็จะนั่งไปฝั่งลาว โดยรถทัวร์แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราออกจากด่านนะคะ ที่เช็คพาสปอร์ตแล้วนะคะ เราก็มาขึ้นรถบัสที่ตรงแถวๆนอกด่านนะคะ จะไปตลาดเช้า ค่ารถบัสนะคะ ถ้าเป็นเงินลาวนะ ก็จะ 12,000 กีบนะคะ แต่ถ้าเป็นเงินไทยก็จะ 30 บาทนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆเลย ช่วงนี้เราไปเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดยาวของไทยนะคะ คนก็เลยมาเที่ยวลาวค่อนข้างจะเยอะนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีขนส่งสายเหนือของที่สปป.ลาวนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณรถที่จะไปสายเหนือทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนรถที่เราจะไปนะคะ ก็คือรถคันนี้นะ เราจะไปเมืองเฟืองนะคะ คนหนึ่งจะตกอยู่ที่ 120,000 กีบนะคะ หรือประมาณ 240 บาทนะคะ เป็นรถที่เป็นรถประจำทางนะ ไม่ใช่รถเหมานะคะ แล้วถ้าเราไปกันหลายคนนะคะ ถึงจะเยอะแค่ไหนนะคะ เขาก็จะรอจนคนเต็มคันนะคะ แล้วคนที่ลาวที่นี่นะคะ เบาะการนั่งนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้เสริมในช่วงของรถที่เป็นช่องให้คนเดินนะคะ เขาจะมีเก้าอี้ให้เรานั่งนะคะ เขาก็จะแบบไม่ได้นั่งตามมาตรฐานที่เขาให้นั่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ2 โมงนะคะ เกือบบ่าย2 โมง ตอนนี้อากาศร้อนมากอยู่ที่นี่ ก็คือ รถจะไม่ได้ออกตามเวลานะคะ ข้างในก็จะเป็นโซนขายของทั่วไปเหมือนสถานีขนส่งทั่วไปนะคะ คนก็จะมานั่งรอรถกันแบบนี้นะคะ อยู่ที่ลาวนะคะ แนะนำนะคะ ใครที่มาขึ้นรถนะคะ ถ้าต่อราคาได้ให้ต่อนะคะ เพราะว่าส่วนมากเขาจะบอกเกินราคานะ ถ้าเราไม่ต่อก็คือเราก็จะได้เสียแบบที่เขาบวกเกินนะคะ ฉะนั้นถ้าใครอยากได้ราคาที่ซอฟต์ลงมาหน่อยก็คือต้องขอลองต่อนะคะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ เรามีปัญหาเรื่องรถนะคะ คันนึงจะให้เรานั่งแบบเบียดกันมากนะคะ เรามากัน8คนแต่ว่าเราไม่ยอมนะ เราก็เลยรอเป็นรถคันใหม่ แล้วก็เลยรถคันใหม่บอกว่า1คน 150,000 นะคะ หรือ 300 บาทนะคะ เราก็ต่อให้มันเท่ากับรถคันแรกที่เขาบอกนะคะ ก็คือ 120,000 นะคะ หรือ 240 บาทนะคะ นี่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่ได้เจอที่สถานีขนส่งประจำทางที่สปป.ลาวนะคะ นี่นะคะเรียกว่าท่าบักนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะ ไปขึ้นเรือไปที่ที่พัก
อันนี้คือต่อคิวอะไรกัน อันนั้นคืออะไรอ่ะเขาขาย
ตรงนี้น่าจะเป็น รอที่จอดรถเพื่อจะ นั่งแพข้ามไปยังที่พักนะคะ ที่พักจะอยู่ตรงข้างหน้าเรานะ ตรงน้ำอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะ เรายังไม่รู้นะคะว่าที่พักของเราจะเป็นที่พักแบบไหนนะคะ ตรงนี้เป็นที่ให้รถ ขึ้นแพนะคะ แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่วิวสวยมากทุกคน ดูสิ ว้าว จริงๆอ่ะ ได้ทีละคันนะ น้ำใสมากทุกคน ตอนนี้เรา รอเรือจากที่พักมารับนะคะ วิวสวยมากทุกคน อันนี้เป็นเรือจากที่พักของเราส่งมารับนะคะ เป็นเรือ ที่พักของเราชื่อ M&R นะคะ บ๊ายบายจากฝั่งทุกคน เดี๋ยวเขาจะมารับเพื่อนเราอีกรอบนึงนะคะ ว้าว การพักที่พักที่อยู่ ริมแม่น้ำมันก็ดีไปอีกแบบนะคะ มันเหมือนกับเราได้ ล่องเรือฟรีๆ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าล่องเรือนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ ว่าตอนนี้เราล่องแม่น้ำอะไรนะ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้ใต้นะคะ บรรยากาศก็ถือว่า ดีอยู่นะทุกคนดีมากๆเลย วันนี้คือ เรานั่งรถจากเวียงจันทร์ มาที่ เมืองเฟืองนะคะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง40 1ชั่วโมง45นะคะ แล้วก็รอเรือมารับ นี่ที่พักของเราทุกคน แล้วก็จะมีเตาหมูกระทะอยู่ข้างหน้านะ ว้าวดีมาก ก็มีน้องเป็ดด้วยทุกคน เดี๋ยวหลังจากเข้าที่พักแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาเล่นน้ำกันนะคะ ตรงนี้เป็นห้องพักนะคะที่เราได้ทำการ จองนะคะ ห้องนี้ก็จะมีแอร์มีราวตากผ้านะคะ มีเตียง มีผ้าเช็ดตัวนะคะ มีปลั๊กไฟ แล้วก็มีพวกน้ำดื่มกาน้ำร้อนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ราคานะคะ ห้องนึงอยู่ที่ 500,000 กีบนะคะ หรือ 1,000 บาทนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เป็นร้านขายแบบเรือมาเทียบท่าเลยนะ แล้วก็มีขนม บรรยากาศประมาณนี้ทุกคนบรรยากาศดีมาก
มือมึงก็จับปากกลางอีกมือมึงก็จับไหล่กูก็ได้ เบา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 
อย่างหนาวเลยหนาว
น้ำมันแรงอ่ะ
ไปตรงนี้ตรงนี้
อันนี้คือเป็น อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่เพื่อนๆอยากไปทำนะคะ ก็คือ ขี่เรือแล้วก็ใส่ชูชีพนะคะ แล้วเขาก็จะพาไปที่ต้นน้ำนะ แล้วก็กระโดดลง น้ำแล้วก็ไหลตามน้ำนะคะ เพราะว่ากระแสน้ำที่นี่ค่อนข้างแรงมากนะคะ นี่ไปกันแล้วนะ อันนี้เป็นแบบเรือเหมานะ5คน500 บาทนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเงินลาวก็คือ 250,000 กีบนะคะ อันนี้เป็นเซตอาหารเย็นของเรานะคะ ที่นี่แมลงวันเยอะมากทุกคน อันนี้เป็นเซตผักนะคะ ข้างในก็จะมีเป็นพวกเห็ด ไข่ วุ้นเส้น เต้าหู้ แล้วก็ฮอทดอกนะคะ แล้วก็ผัก ส่วนตรงนี้จะเป็นพวกน้ำจิ้มนะคะ เราต้องปิดไว้ทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นพวกหมูนะคะ ก็จะเป็นหมูหมัก หมูสไลด์นะคะ แล้วก็หมูสามชั้นนะ วันนี้เราสั่งมา4ชุดนะคะ ชุดหนึ่ง 150,000 กีบนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนน้ำจิ้ม แล้วก็น้ำซุปนะคะ น้ำจิ้มที่นี่ ตอนแรกปกติกินที่ลาว มันจะเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆหมูสะเต๊ะนะคะ แต่ว่าอันนี้เหมือนเขารู้เนาะว่าคนไทยชอบมาเที่ยวที่นี่นะคะ เขาก็เลยจะเป็นน้ำจิ้มแบบสไตล์ไทย อันนี้ก็จะเป็นเตาของเรานะคะ ตอนนี้เรา กำลังรอเวลาที่จะ กินหมูกระทะกันอยู่นะคะ แต่ว่าเพื่อนไปล่องน้ำอยู่นะ
A few moments later.
โอ้ยปลายโค้งเลย รีบมาเด้อมาก่อไฟให้หน่อยหิวหมูกระทะแล้ว